ครับผมสวัสดีครับมื่อนี้พบกับร้านภูมิพัฒน์ แทรกเตอร์นะครับมื่อนี้ผมมีรถแมคโครนะครับมานำเสนอนะครับเป็น เอส เค สองร้อยแปด Super X นะครับเอามาเบิ่งนะครับตัวนี้เป็นรถทางร้านใส่เองคือกันนะครับรถคันนี้นะครับ สภาพ บ่ต่างกับป้ายแดงนะครับรถทำงาน แปดพัน ชั่วโมงเอาขึ้นเบื้องภายในก่อนนะครับคนขับดูแลรักษาดีนะครับ ให้ดูภายในก่อนนะครับ ไม่มีตำหนินะครับรถสวยนะครับอ่าต่อไปนะครับมาดูซีเรียนนะ เพจนะครับ คันนี้ซีเรียน หกพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ อ่าเพจซีเรียน หกพันสามร้อยแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเฟรมนะครับ โซ่ใบแท็กสวยนะครับคันนี้เฟรมช่วงล่างสวยนะครับ อ่า กาดสวย ไม่มีผุนะครับไม่มีสนิมนะครับรถนะครับดูแลรักษาดีมากนะครับดูทางด้าน อ่าเฟืองสวิงเอวนะครับไม่มีหลวมนะครับคันนี้เอวไม่ขยับนะครับเอวเดิมนะครับรถยังไม่ได้เปลี่ยนเอวนะครับ ดูทางด้านระบบแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ใหม่นะครับคันนี้ใช้แบตเตอรี่ใหม่แล้วนะครับ ไม่มีผุนะครับเนื้อตัวสภาพเดิมๆนะครับรถคันนี้ไม่เคยทำสีนะครับ สภาพด้านบนนะครับมีแค่เก็บสีเฟรมล่างตรงนี้นะครับคือผมทำกันสนิมนะครับ อ่ามาดูบั้นท้ายนะครับ บั้นท้ายหล่อๆเลยนะครับ สวยๆนะครับอาจจะมีตำหนิบ้างนะครับรอยบาดรอยขูดขีดนิดหน่อยนะครับ ไฟท้ายเดิมๆนะครับ <coughs> ไม่แตกนะครับ มาดูปั๊ม อ่าปั๊มไฮดรอลิกแห้งๆนะครับ คันนี้ เปลี่ยนถ่าย พี เอ็ม ของศูนย์ตลอดนะครับ ท่อน้ำมันนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ สายน้ำมันไฮดรอลิกต่างๆระบบกรองโซล่านะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นสายน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ยังหุ้มผ้าอยู่นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกต่างๆเปลี่ยนถ่ายแล้วนะครับ ตัวเดินดีนะครับ เครื่องดีนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนฟันปุ้งกีให้ใหม่นะครับ สลักทุกจุดนะครับไม่หลวมนะครับมาดูด้านบนกันบ้างนะครับ อ่ามาดูสภาพเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เป็น เจ โอ ห้า อี นะครับหนึ่งร้อย ห้าสิบห้าแรงม้านะครับ เครื่องดีนะครับไม่มีหลวมนะครับเครื่องไม่เคยแกะแห้งๆแบบนี้นะครับ อ่าดูชุดแพ control นะครับมาดูชุดแพ control กันบ้าง control นะครับไม่เคยแกะนะครับอ่าไม่ไม่มีน้ำมันรั่วซึม control นะครับ อ่าดูตรงนี้ได้เลย ชุดสายเดิมๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมราคาเพียงหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ราคาหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า สี่ หก เจ็ด ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เก้านะครับราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นบาทขอบพระคุณครับ